เมื่อวานโพสต์รูปไปเที่ยวทะเลมา ลองเช็คดูสักหน่อย มีคอมเมนต์ว่ายังไงกันบ้างนะ <laughs>
ด่าเขาแรงไปหรือเปล่าอ่ะยายอัปลักษณ์
ในรูปไม่สวยเลย ตัวจริงยิ่งไม่สวย ฮ่า
ตัวจริงดำยิ่งกว่าในรูปอ่ะเธอ ผมหยิกยังกับเจ้าเงาะเนี่ย
เป็นกาแท้ๆแต่อยากเป็นหงส์แวะ
ยายเตี้ยเอ้ย
ฉันผิดใช่ไหม ที่เกิดมาไม่สวย สายตาก็สั้น ต้องใส่แว่นหนาเตอะ ผิวก็ดำ ผมก็หยิก แถมยังเตี้ยอีกด้วย <laughs> ทำไมโลกนี้ใจร้ายกับฉันจัง ฉันอยากตาย ฉันอยากตาย
หยุดก่อนจ้า การกลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วจะรับมืออย่างไร และจะหยุดวงจรการบูลลี่ได้อย่างไร พบกับหนูหนูรู้ยัง ตอน การกลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์ค่ะ ก่อนอื่นมารู้จักกับไซเบอร์บูลลี่กันก่อนนะคะ ว่าคืออะไร ไซเบอร์บูลลี่ก็คือการระรานทางไซเบอร์ หมายถึง การกลั่นแกล้ง การให้ร้าย การด่าว่า การข่มเหง หรือการรังแกผู้อื่นทางสื่อสังคมต่างๆ เช่น Facebook Twitter ไซเบอร์บูลลี่เป็นการกลั่นแกล้งกันแบบไหน มารู้จักกันค่ะ การเผยแพร่ความลับผู้อื่น โดยการนำไปโพสต์ หรือส่งต่อ เช่น ภาพหลุด ภาพตลก เพื่อประจาน หรือทำให้อาย การโจมตีว่าร้าย ใช้คำพูดส่อเสียด ดูหมิ่น เหยียดหยาม ล้อเลียน ทำให้เสียชื่อเสียง การหลอกลวง ทำให้เหยื่อหลงเชื่อ เพื่อหวังต่อทรัพย์สิน หรือเพื่อจุดประสงค์อื่น การแอบอ้างตัวตน แอบเข้าบัญชีออนไลน์ หรือสร้างบัญชีใหม่ โดยใช้ข้อมูลของผู้อื่น การเริ่มรังแก เห็นการกลั่นแกล้ง รังแกบนโลกออนไลน์ แล้วเข้าไปร่วมสนับสนุน การสร้างกลุ่มโจมตี เช่น เพจแอนตี้ต่างๆ เพื่อจับผิด ด่าทอ ทำให้ผู้อื่นเกิดความรู้สึกเกลียดชังเหยื่อ การคุกคามทางเพศ ใช้ถ้อยคำส่อไปในทางเพศ การตัดต่อภาพโป๊เปลือย ขับไล่ออกจากกลุ่ม เช่น กลุ่มไลน์ Facebook Group ทำให้รู้สึกโดดเดี่ยว ถูกกีดกัน ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับเด็กที่โดนไซเบอร์บูลลี่ จะมีอาการเก็บตัวไม่ค่อยพูดจา ไม่อยากไปโรงเรียน ผลการเรียนตกต่ำ ควบคุมสติไม่ได้ในภาวะกดดัน มีอาการผิดปกติทางกาย นอนผิดปกติ ปวดท้อง ปวดศีรษะ ไม่มั่นใจในตนเอง ซึมเศร้า วิตกกังวล หดหู่ อยากแยกตัวออกจากสังคม ท้ายที่สุดอาจถึงขั้นทำร้ายตนเองถึงชีวิตก็ได้นะคะ มารับมือกับไซเบอร์บูลลี่กัน ด้วยการ stop หยุดกลั่นแกล้งรังแกคนอื่น ไม่ตอบโต้ด้วยวิธีการเดียวกัน บล็อก ปิดกั้นพวกเขาซะ ไม่ให้พวกเขาเข้าถึงข้อมูลของเรา ไม่ว่าจะจากทางโซเชียล หรือการเจอหน้าจริงๆ Tell บอกบุคคลที่ไว้ใจได้ หากเป็นเด็กๆ ควรปรึกษาพ่อแม่ ผู้ปกครอง เพื่อขอความช่วยเหลือ Remove ลบข้อความ หรือภาพที่เป็นการระรานออกทันที ด้วยการติดต่อเจ้าหน้าที่ ที่เป็นเจ้าของพื้นที่นั้น เช่น การกดปุ่มรายงานเนื้อหาบน Facebook Twitter และ IG Be strong เข้มแข็ง อดทน ยิ้มสู้ ทวงความยุติธรรมคืน ด้วยการแคปหลักฐานทั้งหมดเอาไว้ แล้วนำไปแจ้งความดำเนินคดี
เรามาหยุดวงจรการบูลลี่ โดยการเริ่มต้นที่ตัวเรา เพื่อสร้างพลเมืองดิจิทัลที่มีคุณภาพ และสร้างสรรค์กันนะคะ เย้